สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม champ300นะครับกับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้เรากลับมากับรถ SUV นะครับที่ราคาไม่แพงและน่าใช้มากคันนี้บอกก่อนเลยนะครับเลขไมล์น้อยมากนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า BM X3 นะครับซึ่งคันนี้เป็นเบนซินนะครับเลขไมล์อยู่ 70,000 กิโลตัวรถ 08 จดทะเบียนปี 2011 นะครับรถคันนี้เช็คเลขไมล์จากศูนย์ BM มาเรียบร้อยแล้วเข้าศูนย์ครั้งสุดท้าย 70,000 กิโลจริงๆ แล้วประวัติเนี่ยเป๊ะและใสมากนะครับสามารถที่จะซื้อรถคันนี้แล้วจูงมือเข้าไปที่ศูนย์ BM ได้เลยว่ารถคันนี้เลขไมล์แท้ 100% นะครับรถคันนี้นะครับราคาเปิดที่ 799,000 บาทนะในตลาดมี 700,000 800,000 900,000 ถึงล้านหลักหมื่นก็มีนะครับรถรุ่นนี้แต่เราเปิดเบาๆเพียง 799,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ที่ 650,000 ถึง 700,000 นะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับมาเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวรอบของรถคันนี้ของแถมและแคมเปญเต็มนะครับรถคันนี้เป็นสีขาวแท้จากโรงงานเดิมบานทั้งคันนะครับสภาพเดิมๆเลยล้อแม็กนะครับเป็นรถล้อแม็กสเปคตรงรุ่นเลยนะครับพร้อมยางปี 2017 สภาพใหม่นะครับก็ยังใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับรถคันนี้แม็กขอบ 17 สเปคตรงรุ่นด้วยโช้คอะไรมีติ๊กเกอร์ครบหมดนะครับจากศูนย์โลโก้ 2.5 SI ครบหมดมาเดี๋ยวเรามาดูในโซนของภายในรถคันนี้เป็นตัว X3 รุ่นนี้ Minor Change ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับภายในจะเป็นสีส้มอัลมอนด์และพวงมาลัย multifunction เบาะไฟฟ้านะครับจอทุกอย่างอะไรอยู่ครบหมดกับเลขไมล์ 79,000 กว่ากิโลเท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านหลังดีกว่าโซนของด้านหลังรถคันนี้เป็นภายในอัลมอนด์สีออกส้มๆเนี่ยแหละเป็นตัวที่หายากมากในตลาดส่วนใหญ่จะเป็นสีครีมสีอะไรก็แล้วแต่คันนี้สวยกิ๊บนะครับบ่งบอกไม่เคยมีการสปาหรือมีการพ่นใดๆทั้งสิ้นซอกประตูต่างๆสวยครบหมดสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบฝาตรงประตูไม่เคยมีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งสบายใจได้รถคันนี้ไม่มีการโดนหรือชนใดๆทั้งสิ้นนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในโซนของฝาท้ายดีกว่าเป็นยังไงบ้าง ฝาท้ายคันนี้นะครับโลโก้ต่างๆ X3 ทุกอย่างอยู่ครบนะครับรถเพิ่งเข้ามายังไม่ทำความสะอาดเลยพรมยังไม่ปูเลยนะครับแต่ของทุกอย่างอยู่ครบหมดเอาเป็นว่าสวยครบชัดเจนผมบอกเลยสวยอย่างดังฟ้าอ่ะโม้เลยดีกว่าคันนี้ขอโม้ขอขิงเลยรถศูนย์มิลเลนเนียมด้วยนะครับเช็คประวัติได้ครบเดี๋ยวเราไปดูในโซนของห้องเครื่องกันดีกว่ามาเราไปดูในโซนของห้องเครื่องนะครับรถคันนี้เป็นเครื่อง SI แล้วสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบฝาโปร่งมีการแกะนะครับเลขตัวถังอยู่ครบหมดเบ้าโช้คต่างๆสวยครบหมดนะครับห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Z4 ตัว SI เลยนะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบรอยเม็ดอาร์ตต่างๆมกทุกอย่างอยู่ครบคือไม่ต้องโม้เยอะอะคืออยากจะโม้นะคือเอาไปว่าสรุปด้วยคำเดียวว่าแม่งสวยโคตรๆจะพูดว่าเหมือนไหลป้ายแดงก็เดี๋ยวดูว่าอวยเกินไปแล้วกัน 90% แล้วกันสำหรับรถคันนี้เป็น BM X3 นะครับ 2.5 SI นะครับ ตัวรถ 08 จาก 2011 เลขไมล์ 79,000 โลหรือ 80,000 กิโลเนี่ยแท้ๆเลยประวัติครบศูนย์ครับจูงมือไปที่ศูนย์ได้เลย เช็คประวัติได้เลยนะครับ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ที่ 600,000 ถึง 700,000 บาทนะครับ อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับฟรี warranty คุณ 1 ปี 10,000 กิโล เครื่องเกียร์และส่วนขั้ว ECU ต่างๆ พร้อมสบาย on ฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ และเรายังการันตีตัวรถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อและผิดกฎหมายนะทางเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณอีก 200,000 บาทนะครับและฟรีการ coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยู่ต่างจังหวัดอะไรโทรมาจองกันได้เลยนะครับด่วนราคาไฟไหม้แบบนี้นะครับซื้อรถที่เราดูรถไม่ต้องเป็นครับเรามีการันตีเครื่องเกียร์ไม่ต้องกลัวพังนะครับจากบริษัท GPS นะครับสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อด่วนเลย 085-250-4444 และ Line Official ของโชว์รูมนะครับ @300_garagelife มีแอดด้านหน้านะครับก่อนจากกันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง Channel YouTube ของเราด้วยนะเรามีรายการหลายๆรายการไม่ว่าจะเป็นรู้ไว้ไม่โง่พาไปแซดนะครับและทำมาหาแดกนะครับมีรายการอย่างเงี้ยอยู่หลายๆรายการเลยอยากจะให้กำลังใจเพียงกด #FC300 เป็นกำลังใจพวกเราแค่นั้นพอเราแอบอ่านทุกคอมเมนต์ของพวกคุณอยู่นะครับเพราะทุกคอมเมนต์จะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปหน้าต่อไปสำหรับผมวันนี้ champ300 ไปก่อนนะครับสวัสดีครับไม่ต้องพูดเยอะครับรถสวยแบบนี้นะครับมันขายด้วยตัวมันเองแถมราคาแบบนี้คุณไม่ต้องรีบโทรมาหรอกถ้าคุณไม่รีบโทรมานะครับบอกเลยว่าพลาดแน่นอนครับ